ซีอีโอผู้เย็นชาเตรียมยกเลิกการหมั้นกับหมอยากจน แต่เมื่อเขาเห็นเธอทุ่มเทรักษาเด็กกำพร้า โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหัวใจที่เคยแข็งดั่งหินกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง เขาจะเลือกครอบครัวและอนาคตที่ถูกกำหนดไว้ หรือเลือกเธอผู้หญิงที่เปลี่ยนโลกทั้งใบของเขา ซีอีโอหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางห้องหรูหราที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ เขามองแหวนหมั้นในมือด้วยสายตาเย็นชา หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความลังเลและความไม่พอใจ หญิงสาวที่เขาหมั้นไว้เป็นเพียงหมอยากจน ไม่มีชื่อเสียงไม่มีทรัพย์สิน เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นเพียงความผิดพลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาขับรถผ่านตรอกเล็กๆที่เงียบเหงา สายตาเขาถูกดึงดูดด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่นั่นใต้หลังคาไม้เก่า หมอสาวที่เขาอยากตัดขาดกำลังนั่งยองๆข้างเด็กกำพร้ากลุ่มหนึ่ง เธอยิ้มอบอุ่น มือของเธอจับแขนเล็กๆของเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน เสียงปลอบโยนของเธอเต็มไปด้วยความเมตตา ไม่มีค่ารักษา ไม่มีเอกสารสัญญา มีเพียงหัวใจที่มอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขายืนเงียบ ลมหายใจติดขัด แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดกระทบใบหน้าของเธอราวกับนางฟ้า หัวใจที่แข็งกระด้างของเขา เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง ความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดกำลังผลิบาน เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอสะท้อนประกายแห่งความจริงใจ และในวินาทีนั้นสายตาของทั้งสองก็ประสานกัน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงเด็กๆเงียบหายไปจากความคิด มีเพียงหัวใจของเขาที่เต้นดังไม่หยุด ความเย็นชาถูกทำลาย แทนที่ด้วยความร้อนแรงของความรู้สึกใหม่ และเขาเองก็ตกตะลึงกับหัวใจของตัวเอง เขายืนนิ่งอยู่นาน หัวใจเต้นราวกับกำลังวิ่งแข่ง สายตาไม่อาจละจากภาพตรงหน้า หญิงสาวคนนั้น ผู้ที่เขาเคยคิดว่าจะทิ้งไป กลับกลายเป็นแสงสว่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มือเล็กๆของเด็กชายกำพร้ากุมมือเธอไว้แน่น เธอหัวเราะเบาๆ เสียงใสนั้นกระทบหูของเขาราวกับเสียงดนตรี ความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้น ก่อวนอยู่ในอก ความเย็นชาที่สร้างขึ้นมานานค่อยๆละลาย เขาก้าวเข้าไปใกล้ แต่ก็หยุด ไม่กล้าทำลายบรรยากาศที่กำลังสวยงาม เด็กหญิงตัวเล็กเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาใสบริสุทธิ์ทำให้เขาสะดุ้งเล็กน้อย คุณลุงมาหาหมอเหรอคะ เสียงเด็กน้อยถามอย่างไร้เดียงสา หญิงสาวหันไปตามเสียง สายตาของเธอประสานเข้ากับเขาอีกครั้ง ในแววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และเล็กน้อยเหมือนจะมีความไม่มั่นใจ เขารีบเบือนสายตา เหมือนคนที่ถูกเปิดเผยความลับ มือที่ถือแหวนสั่นเล็กน้อย เธอลุกขึ้นช้าๆ เช็ดมือที่เปื้อนฝุ่นออก แล้วเดินเข้ามาใกล้ คุณมาที่นี่ทำไมคะ เสียงเธอนุ่มนวลแต่แฝงด้วยระแวง เขาสูดลมหายใจลึก ฉันผ่านมาเท่านั้น คำตอบสั้นๆหลุดออกมา แต่แววตาของเขากลับซ่อนความสับสน เด็กๆวิ่งเข้ามารุมกอดเธอ เขามองภาพนั้นอย่างหึงหวงโดยไม่รู้ตัว หัวใจบีบแน่นแต่ก็อบอุ่นในเวลาเดียวกัน เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อย แต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มีไว้สำหรับเขา รอยยิ้มนี้ เป็นรอยยิ้มที่เธอมอบให้เด็กๆ และมันกลับทำให้เขาเจ็บในอก เขาอยากเป็นคนที่ทำให้เธอยิ้มแบบนั้น อยากเป็นคนที่ได้รับความอบอุ่นเช่นเดียวกับเด็กๆตรงหน้า ความคิดนี้ ช็อกเขาเหมือนฟ้าผ่า ชายผู้ไม่เคยเชื่อในความรักกำลังยอมรับว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงที่เคยดูแคลน เธอก้มลงเก็บกล่องยามาใส่ตะกร้า แสงแดดยามเย็นสาดลงบนเส้นผมที่พลิ้วเบา เขาจ้องมองอย่างลืมหายใจ กลิ่นสมุนไพรจากกล่องยา ผสมกับกลิ่นหอมอ่อนๆจากร่างของเธอ ทำให้สติของเขาสั่นคลอน เขาอยากจะพูดออกไป อยากสารภาพว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปแล้ว แต่ลิ้นกลับแข็งทื่อ คุณยังจะยกเลิกการหมั้นอยู่หรือเปล่า เธอถามขึ้นกระทันหัน เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่ชัดเจน เขาเงียบ คำถามนั้นเหมือนคมมีดเฉือนใจ เขาไม่คิดว่าเธอจะกล้าพูดตรงๆ เธอยืนรอคำตอบ สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกล้า แม้จะมีความเศร้าซ่อนอยู่ลึกๆ เขามองเธอ แล้วมองเด็กๆที่ยังกอดเธอแน่น หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ฉัน เสียงเขาแหบพร่า แต่ไม่ทันได้พูดต่อ เสียงฝีเท้าดังมาจากมุมตรอก ชายวัยกลางคนในชุดโทรมเดินเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด เด็กๆรีบวิ่งไปหลบหลังหญิงสาว เธอก้าวออกมายืนขวางทันที แววตาแข็งกร้าวแต่ยังคงสงบ ออกไปจากที่นี่เธอบอก น้ำเสียงเด็ดขาด เขามองเธอด้วยความตกตะลึง หญิงสาวที่อ่อนโยน กลับแข็งแรงพอที่จะปกป้องคนอื่น หัวใจเขายิ่งเต้นแรงกว่าเดิม ชายแปลกหน้าขู่เสียงดัง แต่เธอไม่ถอยแม้ก้าวเดียว เขาจึงรีบก้าวไปยืนข้างเธอโดยไม่คิด สายตาของเธอเหลือบมองเขา มีแววประหลาดใจที่ปนความอบอุ่น เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น มือของเขาเกือบสัมผัสมือของเธอ ความร้อนแผ่กระจายไปทั่วร่าง บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน เงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวไม่สิ้นสุด และในขณะนั้น สายตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากความลังเลกลายเป็นการยอมรับ เขารู้แล้วว่า เขาไม่อาจปล่อยให้เธอหลุดมือไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ชายแปลกหน้ายืนนิ่ง แต่แววตาของเขายังเต็มไปด้วยความคุกคาม บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดจนเด็กๆร้องไห้เบาๆ หญิงสาวกอดเด็กคนเล็กเข้ามาแนบอก มืออีกข้างยกขึ้นกัน ท่าทางนั้นเด็ดเดี่ยวกว่าที่เขาเคยเห็น เขาไม่อาจทนได้อีก จึงก้าวออกไปข้างหน้า ยืนประจันหน้ากับชายแปลกหน้าโดยตรง อย่ามายุ่งกับที่นี่ น้ำเสียงเขาเย็นจัด แต่แฝงด้วยพลังที่กดดันทุกสิ่งรอบข้าง ชายแปลกหน้าชะงัก เขาไม่คาดคิดว่าซีอีโอผู้หรูหราจะมาอยู่ในตรอกเล็กๆแบบนี้ ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล หญิงสาวเหลือบมองเขา ในแววตาของเธอมีทั้งความแปลกใจและความโล่งใจ หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เด็กๆยังคงซุกอยู่ด้านหลัง เสียงสะอื้นสั่นไหวก้องในหูเขา ทุกอย่างบีบให้เขารู้สึกว่าต้องปกป้องให้ได้ ชายแปลกหน้าถอยไปทีละก้าว สุดท้ายก็หมุนตัวออกจากตรอก ทิ้งไว้เพียงเงียบงันที่หนักอึ้ง เขาหันกลับมามองเธอ หญิงสาวยังคงยืนกอดเด็กแน่น แววตาของเธอสะท้อนความกังวล คุณทำไมต้องมาช่วยด้วย เสียงเธอเบาแต่สั่น คำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงตรงใจเขา เขาไม่ตอบทันที เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยอมเสี่ยงเช่นนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ เขาไม่อาจปล่อยเธอเผชิญลำพัง เพราะฉันไม่อยากเห็นคุณเจ็บ คำพูดหลุดออกมาเอง เขาตกใจในสิ่งที่พูดแต่ก็ไม่ถอยกลับ เธอชะงัก สายตาที่สั่นไหวเงยขึ้นมาสบกับเขา ริมฝีปากเผยอเล็กน้อย แต่ไม่มีคำใดออกมา เด็กน้อยเงยหน้ามองเขา คุณลุงช่วยพวกเราเหรอ เสียงใสๆทำให้เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว หญิงสาวรีบหันหน้าหนี เธอกลัวจะถูกเขาเห็นว่าใบหน้าแดงจัด หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ เพียงไม่กี่ก้าว ระยะห่างระหว่างกันแคบลงจนแทบได้ยินลมหายใจ กลิ่นหอมอ่อนจากตัวเธอผสมกับกลิ่นฝุ่นของตรอกเก่า สำหรับเขามันเป็นกลิ่นที่งดงามที่สุดที่เคยสัมผัส ทำให้ความรู้สึกบางอย่างยิ่งรุนแรง ฉันเคยคิดจะยกเลิกการหมั้น เสียงเขาแผ่ว เธอชะงักหัวใจเธอเหมือนถูกบีบรัด เขาสูดลมหายใจ แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจอีกแล้ว หญิงสาวตัวสั่น คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงในหัวใจ เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือหวาดกลัว ดวงตาเขาจ้องลึกเข้ามา สายตาที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เขายกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเกือบแตะเส้นผมที่ปรกแก้มของเธอ แต่หยุดไว้กลางอากาศ เธอหลับตาแน่น หัวใจสั่นไหวจนแทบขาด ในวินาทีนั้นทุกอย่างรอบตัวเงียบงัน เสียงลมพัดผ่าน เสียงนกไกลๆดังแว่ว แต่สิ่งที่ชัดที่สุดคือเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นพร้อมกัน แล้วทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์จากกระเป๋าเขาดังขึ้น ทำลายบรรยากาศที่กำลังร้อนแรง เขากัดฟันแน่น หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอปรากฏชื่อบิดา เขารีบหันหลัง กดรับสายน้ำเสียงเข้มดังลอดออกมา กลับมาทันที เรื่องหมั้นต้องถูกยกเลิก คำสั่งนั้นทำให้เขาแข็งค้าง หัวใจที่เพิ่งอุ่นไหวกลับเย็นชาอีกครั้ง เขากำโทรศัพท์แน่นจนเส้นเลือดขึ้น หญิงสาวมองเขา เธอไม่ได้ยินชัดแต่สัมผัสได้จากสีหน้า แววตาของเธอหม่นลงทันที เขาหันกลับมา เจอสายตาเธอที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันเหมือนมีดนับพันเล่มทิ่มแทง เขาอยากอธิบาย แต่ไม่มีคำพูดใดออกมา เพราะเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าควรเลือกเส้นทางไหน เธอก้มหน้าลง กอดเด็กน้อยแน่นกว่าเดิม เหมือนเธอเลือกที่จะปกป้องหัวใจของตัวเอง บรรยากาศรอบตัวหนาวเหน็บ ทั้งที่พระอาทิตย์ยังส่องแสง เขารู้สึกเหมือนถูกพรากสิ่งสำคัญไปทั้งที่ยังอยู่ตรงหน้า เธอหันหลังกลับ เสียงฝีเท้าของเธอชัดเจนในความเงียบ ทุกก้าวเหมือนกรีดลึกลงในใจเขา เขายืนมอง ไม่อาจขยับ หัวใจเขากำลังถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง เขารู้แล้วว่า การตกหลุมรักครั้งนี้ จะไม่ง่ายและอาจเจ็บปวดยิ่งกว่าที่เคยเผชิญ เขายืนนิ่งอยู่ในตรอกที่ว่างเปล่า สายลมพัดผ่านเบาๆ แต่ในอกกลับปั่นป่วนจนแทบระเบิด เสียงฝีเท้าของเธอห่างออกไปเรื่อยๆ แต่ทุกย่างก้าวกลับดังก้องในใจ เหมือนเสียงเตือนว่าเขาอาจสูญเสียเธอไปจริงๆ เขาอยากวิ่งตาม อยากคว้าแขนเธอไว้ อยากบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกกับใครเช่นนี้ แต่เสียงบิดายังคงก้องในหู เรื่องหมั้นต้องถูกยกเลิก ถ้อยคำสั้นๆที่หนักราวกับพันธนาการ เขากัดฟันแน่น หัวใจสั่นไหวแต่สมองสั่งให้ยืนเฉย ความเย็นชาและความร้อนแรงปะทะกันภายใน ดวงตาเขาเบิกกว้าง เมื่อเห็นเธอก้มลงกอดเด็กน้อยอีกครั้ง ร่างเล็กๆเหล่านั้นคือโลกของเธอ เธอไม่ต้องการเขา เธอไม่ต้องการความหรูหรา เธอแค่ต้องการปกป้องเด็กๆที่ไม่มีใครเหลียวแล และนั่นทำให้เขายิ่งหลงรัก จนเจ็บปวดแทบขาดใจ คืนวันนั้น เขากลับไปยังคฤหาสน์ใหญ่ แสงไฟคริสตัลส่องประกายแต่ไร้ความอบอุ่น บิดานั่งอยู่บนเก้าอี้หนังสีดำ สายตาคมดุเหมือนนักล่า เจ้ารู้หน้าที่ของตัวเองหรือไม่ เขานิ่ง กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ แต่ก็ยังไม่เอ่ยสิ่งที่อยู่ในใจ การแต่งงานครั้งนี้เป็นเพียงเครื่องมือทางธุรกิจ เสียงบิดาเย็นจัด เราไม่อาจฝากอนาคตไว้กับหญิงยากจนคนนั้นได้ หัวใจเขาเจ็บ คำพูดนั้นเหมือนกำแพงสูงที่กั้นระหว่างเขาและเธอ เขาอยากตะโกนอยากประกาศว่า เธอไม่ใช่เพียงแค่หมอจนๆ แต่ปากกลับหนักเกินกว่าจะขยับ เขารู้ถ้าเอ่ยออกไป ความสัมพันธ์กับครอบครัวจะไม่เหมือนเดิมอีก คืนนั้นเขานอนไม่หลับ แสงจันทร์ลอดผ่านผ้าม่าน ส่องลงบนกล่องเล็กๆที่วางอยู่ข้างเตียง ในกล่องนั้นคือแหวนหมั้น วงแหวนที่เขาคิดจะคืน แต่ตอนนี้มันกลับเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้ว่าเธอมีตัวตน เขาหยิบแหวนขึ้นมา มองมันในเงาสลัว หัวใจเขาเอ่อล้นด้วยภาพใบหน้าและรอยยิ้มของเธอ ฉันจะไม่ยอมเสียเธอไป เสียงกระซิบของเขาลอยในห้องว่าง เป็นคำสาบานที่ไม่มีใครได้ยิน วันรุ่งขึ้น เขาขับรถไปยังตรอกเล็กๆอีกครั้ง หวังจะได้เจอเธอ เสียงเด็กๆหัวเราะดังแว่วมาแต่ไกล เขายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ก้าวเร่งเท้าเข้าไปใกล้ เธอยืนอยู่กลางลานดิน มือถือผ้าขาวม้าเช็ดเหงื่อ ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มเรียบง่าย เมื่อเธอเห็นเขา รอยยิ้มหายไปทันที แววตาเปลี่ยนเป็นความระแวง คุณมาที่นี่อีกทำไม เสียงเธอเย็น แต่ภายในแฝงความสั่นไหว เขาใจหาย เธอสร้างกำแพงขึ้นในชั่วข้ามคืน กำแพงที่เขาเองเป็นคนก่อ เขาเดินเข้าไปใกล้ พยายามมองตาเธอ แต่เธอกลับหลบสายตา ฉันไม่อยากให้คุณเข้าใจผิด เสียงเขาแผ่ว เรื่องหมั้นฉันยังไม่ได้ตัดสินใจ เธอหัวเราะเบาๆ แต่ในเสียงหัวเราะนั้นมีความเจ็บปวด ไม่ต้องพูดอะไรแล้วข้าฉันเข้าใจดี คำพูดนั้นเหมือนหอกแทงลึกในอก เขาอยากคว้าเธอไว้ อยากอธิบายทุกอย่าง แต่เธอหันไปหามือเล็กๆที่ดึงเสื้อเธอไว้ เด็กชายคนนั้นกำลังร้องไห้เพราะแผลถลอกที่เข่า เธอก้มลงทันทีลืมทุกสิ่งรอบตัว ภาพนั้นทำให้เขาชะงัก หญิงสาวที่เขามั่นไว้ ไม่เคยเห็นแก่ตัวแม้แต่วินาทีเดียว เขารู้ว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เธอต่างจากคนอื่น และนั่นเองที่ทำให้เขารักจนถอนตัวไม่ขึ้น หัวใจเขาเต้นแรง ความรู้สึกโหมกระหน่ำราวกับพายุ เขาไม่อาจปล่อยให้เธอเข้าใจผิด ฉันไม่ใช่คนที่จะยกเลิกหมั้น เสียงเขาดังชัด หญิงสาวเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาของเธอสั่นไหว ริมฝีปากเผยอเล็กน้อย แต่ยังไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เขาก้าวเข้าไป สายตาแน่วแน่ ถ้าจะมีใครยกเลิกก็ไม่ใช่ฉัน เธออึ้ง เด็กๆมองทั้งสองด้วยความสงสัย บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นฝุ่นและกลิ่นดอกหญ้าลอยเข้ามา แต่ในหูเขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเธอ เขายื่นมือออกไป หวังจะได้สัมผัสมือเธอ แต่เธอถอยหลังเพียงก้าวเดียว อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ เสียงเธอสั่น ฉันไม่อยากให้คุณต้องเสียอนาคตเพราะฉัน เขาชะงัก แววตาของเธอเต็มไปด้วยการเสียสละ มันทำให้เขาทั้งเจ็บทั้งโกรธทั้งหลงรัก เธอคิดว่าฉันต้องการอนาคตแบบที่คนอื่นวางไว้หรือ เสียงเขาแข็งขึ้น ฉันต้องการเพียงสิ่งเดียวคือเธอ เธอสั่นไปทั้งร่าง น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตา แต่ยังพยายามฝืนยิ้ม คุณไม่เข้าใจ โลกของคุณกับโลกของฉันต่างกันเกินไป เธอหันหลัง ก้าวเดินออกไปช้าๆ เขายืนนิ่ง ทุกก้าวที่เธอเดินออกไป คือแผลลึกที่ฉีกหัวใจเขา เขารู้แล้วว่า ความรักครั้งนี้จะเต็มไปด้วยการต่อสู้ ไม่ใช่เพียงกับครอบครัวแต่กับหัวใจของเธอเอง คืนหนึ่ง สายลมพัดเบา แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่าในห้องเล็กๆของคลินิก หญิงสาวนั่งเงียบ สายตาจับจ้องไปยังเด็กๆที่นอนหลับสบาย หัวใจเต็มไปด้วยความกังวลที่ไม่อาจพูดออกมา ประตูเปิดออกช้าๆ เขาก้าวเข้ามา แสงเงาจากจันทร์ทอดลงบนใบหน้าเรียบแต่แฝงความมุ่งมั่น เธอหนีฉันไปอีกไม่ได้แล้ว เสียงเขาแน่วแน่ ทำให้เธอสะดุ้งเงยหน้า คุณยังไม่เข้าใจ น้ำเสียงเธอสั่น เราสองคนอยู่กันคนละโลก เขาก้าวเข้ามาใกล้ หยุดตรงหน้าของเธอ สายตาลึกซึ้งจนเธอไม่อาจหลบหนี โลกของฉันอาจเต็มไปด้วยกำแพง เขาพูดช้าๆ แต่เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากข้ามกำแพงนั้น น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาเธอ หัวใจที่แข็งแรงมาตลอดเริ่มสั่นไหว เขายื่นมือออกไปอย่างอ่อนโยน ฉันไม่สนใจแล้วว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร น้ำเสียงเขาสั่นเพราะความจริงใจ สิ่งเดียวที่ฉันกลัวคือการเสียเธอไป เธอกัดริมฝีปาก น้ำตาหยดลงบนหลังมือที่เขายื่นมา ในที่สุดเธอก็ค่อยๆวางมือลงไปทับ สัมผัสนั้นอุ่นราวกับแสงอาทิตย์ หัวใจทั้งสองดวงเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ความเงียบรอบตัวกลายเป็นความสงบงาม ถ้าเธอยอมอยู่เคียงข้างฉัน เขากระซิบเบาๆ ฉันจะปกป้องเธอและเด็กๆเหล่านี้ตลอดไป เธอหลับตา ยิ้มทั้งน้ำตา รอยยิ้มที่สว่างไสวกว่าจันทร์บนฟ้า และในคืนนั้น ทุกพันธนาการในใจถูกปลดออก สองหัวใจที่เคยห่างไกลก็ได้มาบรรจบกัน โลกอาจยังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่สำหรับพวกเขา ความรักครั้งนี้คือคำตอบสุดท้าย เรื่องราวของซีอีโอผู้เย็นชา กับหมอสาวยากจนผู้เปี่ยมเมตตา ได้จบลงด้วยความรักที่แท้จริง